นะครับ บูธที่ The Mall Bangkapi นะครับเผื่อลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับ โปรโมชั่นของ โตโยต้านะครับสามารถเข้ามาชมกันก่อนได้นะครับผม เผื่อลูกค้าท่านใดนะครับ
กิจจองแล้วนะกิจจองแล้วจองแล้ว
อ๋อขอบ อันนี้จะเป็นเซลล์นะครับที่จองในงานนะครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับลูกค้าในงานครับผม
โอ้ถูกใจมากเลยลูกค้าบอกว่าจองในงานนี้ครับคุ้มมากเลยไปดูที่โชว์รูมได้ของแถมน้อยครับ
อ๋อเป็นไงบ้างครับ
เนี่ย ได้เพิ่มมาบัตรเติมน้ำมันอีก500 บาทครับมาจองในงาน
อ๋อเป็นไงบ้างครับเผื่อลูกค้านะครับอยากเข้ามาดูรถกับโปรโมชั่นกับโตโยต้านะครับลองเข้ามาดูกันก่อนได้นะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศรอบครับ ใน YouTube อันนี้ผมกิตนะครับที่ปรึกษาการขายโตโยต้าครับ คุณชื่ออะไรครับ
ครับ ผมนพดลครับเซลล์ดลนะครับ จากสาขารามคำแหงครับ
ของผมสาขาสุขาภิบาล3นะครับผม อ่า เผื่อลูกค้านะครับอยู่แถวนี้นะครับสามารถเข้ามาชมกันก่อนได้ที่ The Mall Bangkapi นะครับ สามารถเข้ามานั่งดูรถกันก่อนได้มาคุยรายละเอียดก่อนเบื้องต้นก่อนก็ได้ครับ ลองเปิดใน YouTube ครับ ของเรานะครับจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับเป็น Nattakit นะครับ Mr. kit Channel นะครับผมเผื่อลูกค้า ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม
คุณกิตครับคุณกิตไอ้นี้เขาเรียกว่าอะไรรุ่นอะไรครับ
ครับผม อ๋อตัวนี้จะเป็นตัว GR Sport นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของ
ไฮบริด
GR Hybrid
อ๋อ GR นี่ย่อมาจากอะไรครับ
อ่า ย่อมาจากอะไรครับคุณนนท์ ลูกค้ามาดูงานครับผม ของเรามีงานถึง4 ทุ่มนะครับผม เผื่อลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหารถอยู่นะครับผม พี่ลองเปิด YouTube หน่อยสิ เราเข้า YouTube ก่อน ไม่ไลฟ์สดผ่าน YouTube อ้าวคือแฟน
เปล่าเปิดได้มันคาสายไว้ตลอดเลยเอาพิมพ์ว่าอะไร MR ย่อมาจากอะไร
อืม
MR ย่อมาจากอะไร เดี๋ยวแชร์ให้
พี่ยังไม่ลงทะเบียนเลยสิ
เอาวันนี้ก็ได้ YouTube จริง เมื่อกี้ YouTube หลอก Nattakit
อ่ะลองกดเลย Mr. กิต MR จุด จุด channel กิตกิตครับ KIT ไม่ Mr. กิต
เนี่ย
ไม่ข้างหลังข้างหลัง MR KIT
MR AI
KIT channel
KIC Channel
T ครับ T KIT channel
เขียนไงวะ NA
R L R ดูมันเข้าไหม
แชร์เฟซมันจะไอ้นี่กว่าปะเดี๋ยวพี่แชร์ให้
มันจะขึ้นไหม
แชร์เข้าของพี่ยังไงวะ ฟีดข่าว
บูธมอเตอร์มอเดอะมอลล์ ไม่ช้า ขึ้นนะ
แชร์ไปแล้ว
ภาพมันไม่ค่อยชัด มันไม่ชัด
อยู่ในห้างเลย
งาน คุณอนุสรณ์ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมงานเราจัดที่ The Mall Bangkapi ชั้น G ครับผม